ถ้าเป็นหนูพี่อยากโสด ไอซ์ ปรีชญาเมาส์แซบเจอดาราภาพลักษณ์ดีมีลูกมีเมียแล้ว ทัก DM มาคุยหยอดจีบ ถ้าเป็นหนูพี่อยากโสดอยากได้อะไรให้หมดเลยถ้าบอกชื่อคือร้องว้าว เรียกว่าช่วงที่ผ่านมาเจอดราม่าถาโถมเข้าใส่อย่างหนักหน่วงสำหรับนางเอกร้อยล้านไอซ์ ปรีชญาล่าสุด ในรายการซานิเบาได้เบาทางช่อง YouTube One Playground เจ้าตัวก็ขอมาเปิดใจเคลียร์ทุกกระแสดราม่าโดยมีช่วงหนึ่งที่พูดเรื่องความรักกับเรื่องสุดพีคที่เคยเจอทั้งเจอผู้ชายคุยหลายคนแต่ทำเหมือนเราคิดไปเอง และเคยมีดาราที่มีครอบครัวแล้ว ทักมาจีบอีกด้วย เคยคบกับคนในวงการแต่ฝ่ายชายคุยกับอีกคน พร้อมกันพอเป็นข่าวบอกไอซ์คิดไปเอง ในช่วงหนึ่งของรายการไอซ์ ปรีชญาได้พูดถึงดราม่าความรักในอดีตที่ผ่านมาว่าตอนนั้นมีข่าวที่ดังมาก จะเปิดตัวหรือไม่เปิดตัวจะใช่หรือไม่ใช่แต่ในความรู้สึกของไอซ์คือคบกับผู้ชายคนนั้นจริงๆมีการคุยกันทุกวันบอกฝันดีบอกรักมีการขอเป็นแฟน ก่อนที่ไอซ์จะมาจับได้ว่าฝ่ายชายคุยกับอีกคนหนึ่ง พร้อมๆกับไอซ์แต่ดันมีข่าวออกมาว่าเหมือนไอซ์เป็นฝ่ายที่คิดไปเอง ซึ่งก็ไม่ได้มีการเคลียร์กันเรื่องนี้เพราะฝ่ายชายรู้ดีอยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไรแต่เลือกที่จะพูดแบบนั้น ก็จบยอมรับว่าเสียใจมากแต่ไอซ์ไม่อยากออกมาพูด เพราะถ้าพูดมีแต่เสียแน่นอน ไม่เคยแก้ข่าวเลย มีคนมาขอเลี้ยงจ้างกินข้าว1 ล้าน ดาราในวงการส่งข้อความหาทั้งที่มีลูกแล้ว ทีมงานรายการโจถามมาว่ามีคนเคยมาขอเลี้ยงไอซ์ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่ามีแต่ตนไม่ชอบเคยให้เงินค่ากินข้าว1 ล้านบาทแต่ไอซ์ไม่รับ นอกจากนี้ยังมีดาราในวงการส่งข้อความมาจีบ ด้วยแต่ไอซ์พูดชัดๆว่าไม่เอาคนในวงการแล้ว ไม่ต้องมาจีบเพราะเข็ดมาก แบบไม่โสดก็มีเข้ามาเยอะมีคนหนึ่งหน้าสื่อรักภรรยาสุดฤทธิ์แต่ลับหลังส่งข้อความมาหาไอซ์ประมาณว่า ช่วงนี้ทะเลาะกันอีกแล้ว ถ้าเป็นเรา ไอซ์ก็คงดีนะเราก็คงเข้ากันได้ ซึ่งพอเจอแบบนี้ไอซ์ก็เงียบไม่คุย คนล่าสุดที่ไอซ์เจอก็พีคมากเหมือนกันคนนี้แต่งงานมีลูกแล้ว มาพูดกับไอซ์ว่า ถ้าเป็นหนูอาพี่อยากโสด ซึ่งบุคลิกของผู้ชายคนนี้ก็ไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้ด้วยเป็น family man รักลูกลงอินสตาแกรมน่ารักแถมยังมีการมาบอกอีกว่า ไม่ต้องห่วงนะพี่เก่ง ที่จะปิดบัง หนูอยากได้อะไรพี่ให้หมดเลย ไอซ์กล่าวอีกว่าถ้าบอกชื่อก็คงว้าว จนพิธีกรสาวซานินิพาพรถึงกับขอชื่อหลังไมค์ ทั้งนี้สามารถรับชมเรื่องราวทั้งหมดของไอซ์ ปรีชญาได้ในรายการซานิเบาได้เบาทางช่อง YouTube One Playground